สวัสดีครับวันนี้คุณก็อยู่กับผมคนเดิมอีกแล้วนะครับ OtakuIsLandMusic นะครับ อยู่ในคลิปนี้อีกแล้วนะ คลิปอะไรวะ นะครับ อยู่กับลุงลุงคนนี้ลุงคนนี้ลุงแกนะ แล้วก็สามคนนี้นะครับที่ กำลังเอ่อทำอะไรกัน อยู่นะครับ นี่ลงมา กูจะลอยขึ้น เย้ เย้ อ้าว ไม่ อือ อือนี่กูยังไม่ได้กด V เลย กด V แป๊บ อือหือบินนะ ปึ๊บ มีอะไรอ่ะ เราจะมาสังสรรค์กันวันนี้นะครับ โดยที่ไม่รู้ว่ากูควรทำอะไร เฮ้ย รถไฟ เอา ทำไมตัวกูไปติดอยู่บนนั้น คำถามก็คือ กูจะขับรถไฟได้ไง เออ เออ อืม อ่ะ เอา เออ สวัสดีครับวันนี้คุณก็อยู่กับผมอีกแล้วนะ นะ คือเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนไงวะ ถ้าเจอเกิดอะไรขึ้น นะคุณก็อยู่กับผมนะครับ วันนี้เราจะมา เล่น Garry's Mod กันนะครับ เกมนี้ผมเพิ่งได้มาสดๆใหม่ๆเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไงครับ แม่งนะ โอเคครับ จ้ะ อย่างแรกเลยนะ เราต้อง เสก อืม แทมแทมแทแทมแทม แทมแทแทมแทม อะเจอ สวัสดีครับ อืม ทำอะไรดีวะ จิ้ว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 นะครับ ก็ สิ่งแรกง่ายๆนะ สิ่งที่เราควรจะทำ ง่ายๆเลยนะครับ เล็ง อาร์ พี จี ไว้ที่พื้นนะครับ แล้วก็ เจอ ทำไมกูไม่ตาย กำ ช่างแม่งอะนะครับ ก็ นี่เราจะมา เอ่อ เออกำ ความรู้สึกช้า ไม่นะ เก็บเราจะมาฆ่า เอ็น พี ซี กันเล่นๆ เมลอนเฟรน โอ้มาหน่อยไหน สวัสดี อืม เสกใครดีมา เอ้า สวัสดีลุง เอื้อตาย ใกล้ละไป เราจะสู้ซอมบี้โดยการใช้ประแจนะครับ อืม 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 เหี้ย สวัสดี สวัสดีพี่น้องชาวไทย สวัสดี เออ ไม่นะ กูโดนอะไร ควรทำอะไรดีครับ แม่ง ทำอะไรไม่เป็นเลยครับ ตอนนี้นะ ของเสกไม่ได้เนี่ย ทีมฟอร์เตสเนี่ย อืม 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 สวัสดี เออ โดนไหม ไม่โดนด้วย อันนี้คืออะไร
Oh, God.
อืม อืม เออ เฮ้ย กูควรทำอะไรดี พอพอแม่งไม่มีอะไรทำละ อืม ขึ้นมา เอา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  แล้วก็ ชี้ขา อ่า กูบินแป๊บ อืม ท่ามัน ฟินมากเลยนะ นี่ เจ๋งปะล่ะ เจ๋งปะล่ะ เอา จับหัวตัวเอง จับหัวตัวเอง โอ้โห ไม่จับ อะไร เอา นี่ สวัสดีลุง วันนี้เราจะจากไปพร้อมกับลุงคนนี้นะครับ โดยการหยิบ เอ่อ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่า กูไปละ บาย ไปละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ